ก็สวัสดีพี่น้องชาวโซเชียลนะครับ วันนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการซ่อมหม้อน้ำของ Altis นะฮะ คอหม้อน้ำที่เห็นตรงนี้คือเป็นปกติของเขานะฮะ เพราะว่าคอมันจะคอมันจะหักเนี่ยประจำรุ่นเขาเลย เป็นอาการประจำรุ่นเขาเลย ที่หักก็จะเป็นคอที่ติดอยู่ตรงเนี่ยฮะ เป็นท่อพลาสติกที่ต่อมาจากคอตรงนี้เนี่ยฮะหัก ส่วนที่เป็นคอเล็กๆตรงนี้ยังสภาพดีอยู่นะฮะ เพราะว่าไม่โดนความร้อนเท่าไหร่ เพราะว่าแค่ดึงน้ำมาจากท่อพักนะฮะ ส่วนตรงเนี้ยมันเป็นมันเป็นน้ำร้อนที่ไหลวนกลับมานะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็จะโดนความร้อนที่สูงกว่า ตอนมันหักเนี่ยมันก็จะหักคาข้างในผมก็ต้องแคะเอาท่อตรงนี้ออกมาก่อนนะครับ วิธีการก็คือ ตรงนี้มันจะเป็นเดิมเนี่ยมันจะเป็นพลาสติกใช่ไหมฮะ พอมันหักปุ๊บเนี่ยรูตรงนี้มันก็จะเล็ก เราก็ทำการใช้สว่านเบอร์เบอร์แปดหรือเบอร์เก้าเนี่ยเพื่อใช้เพื่อให้เปิดท่อขึ้นมาให้มันใหญ่ขึ้น รูให้มันใหญ่ขึ้น เสร็จแล้วสั่งท่อทองเหลืองเล็กๆเนี่ยฮะประมาณแปดหรือเก้ามิลผมไม่แน่ใจ แต่เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ตรงคอมเมนต์นะฮะ ถ้าใครจะลองทำตามดูก็ไปสั่งได้ วิธีการก็คือใช้พลาสติกนะฮะด้วยสว่านหรือจะเป็นเกลียวหรืออะไรก็แล้วแต่ประมาณเบอร์แปดเบอร์เก้านะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ทองเหลืองเนี่ย <coughs> ขันเข้าไปเพราะว่าตรงปลายตรงนี้มันจะเป็นเกลียวครับ ส่วนตรงท่อตรงนี้มันจะเป็นหางปลา แล้วก็ขันจนกระทั่งมันสุดเลยนะฮะ พอพอได้รูมาที่เราต้องการแล้วขันมันจนสุดเลย ทีนี้เนี่ยผมลองผมลอง test แล้ว แล้วก็สตาร์ทจนมันมีความร้อนก็คือความร้อนของเครื่องยนต์ทำงานเนี่ยนะฮะ มันจะมีมันจะมีเหมือนกับมีน้ำเล็กๆซึมมาแต่ผม คือจริงๆก็ไม่น่าจะเป็นอะไรแหละแต่ว่าผมเอาชัวร์ไว้ก่อนก็เลยใช้อีพ็อกซี่นะฮะ ตรงโคนตรงนี้เป็นอีพ็อกซี่ผสมกันสองอย่างนะฮะ ก็จะเป็นเรซินกับ hardener แล้วก็ผสมกันเสร็จแล้วก็มามาซีลตรงนี้นิดนึง เพื่อที่ว่ามันจะได้สบายใจอ่ะ <laughs> จริงๆผมว่ามันก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วแหละ แต่ว่าทำเพื่อความชัวร์เอาไว้นะฮะ ทีนี้ก็พอมันแห้งดีปั๊บ เราก็เสียบสายท่อตรงนี้กลับนะฮะ ท่อก็ไม่ต้องไม่ต้องตัดไม่ต้องอะไรนะฮะ ผมลองเทสดูแล้ว ส่วนที่มันหักเนี่ยก็เสียบเข้าไปแล้วก็ใช้กิ๊บตัวเนี้ยรัดเข้าไปเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ปิดฝา ก็แค่นี้เองฮะ เป็นอันจบละ ดี ไอ วาย แบบ บ้านๆนะครับ แต่ที่นั้นเพื่อนๆต้องเช็คดูว่าสภาพของหม้อน้ำของท่านเนี่ยเป็นยังไงนะฮะ เช็คตรง ตรงคอตรงบริเวณโดยรอบนะฮะ ว่ามันมีมีการผุมีอะไรหรือเปล่า คือถ้ามันมีเนี่ยเราเปลี่ยนยกลูกดีกว่า ลูกนึงก็ประมาณเท่าที่เห็นก็ไม่เกิน สองพัน นะฮะ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราดูแล้วเนี่ยมัน เอ๊ะ มันมีเฉพาะบริเวณนี้เราก็ลองทำไปก่อน เพราะคิดว่าน่าจะอายุก็น่าจะนานอยู่ครับ ก็ลองดูครับ เผื่อเป็นประโยชน์กับทุกคน โอเคนะครับ สวัสดีครับ